ตัวแรกมาแล้วครับทุกคนกับ Xiaomi Mi สิบเอ็ด ห้าจี ฮะรอบนี้นะฮะใครที่เล็งเรือธงเขาไว้นะครับผมบอกเลยว่าเดี๋ยวจะมาเร็วๆนี้พร้อมกับราคาพิเศษนะครับสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้หรือในรีวิวเต็มๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาบอกกันย้ำว่า Special Price อย่างแน่นอนฮะเริ่มต้นนะฮะต้องบอกว่าเปิดมาเนี่ยหน้ากล่องนะครับจะเขียนว่า หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลด้านบนมุมซ้ายนะครับตรงนี้นะครับจะเขียนว่า Sound by Harman Kardon ด้วยว้าวนี่คือสมาร์ทโฟนของMiเครื่องแรกที่ผมเห็นเลยนะฮะว่ามีการ Co-engineering นะครับกับค่ายอื่นนะฮะที่เป็นเสียงแบบนี้มาให้ครับลำโพงเป็นลำโพงคู่อย่างแน่นอนครับมาแกะกล่องอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะฮะว่าคลิปนี้มีอะไรให้บ้างนะครับเริ่มต้นนะครับเขาบอกว่าเป็นกล้องนะครับที่เป็นแบบ Cinematic หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็หน้าจอเนี่ยเป็น ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus นะครับ Ultimate Clear หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์และ Touch Sampling Rate นะครับสูงถึง สี่ร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์เลยความแรงฮะแน่นอนฮะเรือธงที่หลายคนชอบครับ Snapdragon แปดแปดแปด ฮะและก็ชาร์จเร็ว ห้าสิบห้า วัตต์นะครับบวกกับชาร์จไร้สายนะครับ ห้าสิบ วัตต์และ Reserve Charge สิบ วัตต์ก็ให้มานะฮะหน้าจอนี้นะครับเป็น Quad Curve Display หกจุดแปดหนึ่ง นิ้ว AMOLED นะครับซึ่งเราจะสังเกตว่าขอบด้านข้างเนี่ยจะเป็นขอบโค้งนะครับแต่ Radius นะครับหรือองศาการโค้งเนี่ยค่อนข้างที่จะมี feeling ที่ดีมากเลยมันไม่ได้เป็นน้ำตกลงไปเลยนะครับมันโค้งนิดเดียวเท่านั้นดังนั้นเรื่องติดฟิล์มเนี่ยไม่ยากจนเกินไปนะครับเพราะตัวเครื่องที่ติดฟิล์มมาเนี่ยจากโรงงานนะครับก็มีฟิล์มใสติดมาให้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยใครที่กลัวว่าติดฟิล์มยากนะครับผมว่ารุ่นนี้เนี่ยติดฟิล์มได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็จะมีกล้องหน้ามาให้ตรงนี้นะครับ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนั่นเองหน้าจอเองนะครับหน้าจอเป็น AMOLED ที่สามารถสแกนนิ้วในหน้าจอได้นะครับก็การสแกนนิ้วเนี่ยรวดเร็วมากๆนะครับแตะเบาๆก็มาแล้วนะครับ
Lazada แอปสารพัดนึกโหลดเลย อะไรก็มี
จุดเด่นครั้งนี้นอกจากเรื่อง ห้าจี ซี พี ยู สุดแรงแล้วนะฮะก็คือเรื่องของหน้าจอและลำโพงครับเราไปเรื่องลำโพงก่อนนะฮะที่เป็น Sound by Harman Kardon นะครับลำโพงคู่เลยไปดูครับว่าเสียงที่ได้เนี่ยดังแค่ไหนนะครับพร้อมยัง สาม สอง หนึ่ง
정해진 건 헷갈려. 아마 그런 건지 몰라도.
ส่วนสเปคหน้าจอ AMOLED Quad Curve Display with Two Color นี้นะครับยังมาพร้อมกับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ และ DisplayMate นะครับที่เทียบระดับ A บวกจอนี้นะครับมีความสว่างสูงสุดนะครับที่ เก้าร้อย nit และเร่งได้สูงสุดนะครับที่ หนึ่งพันห้าร้อย nit เลยและสีนะครับมี contrast สูงถึง ห้า ล้านต่อหนึ่งเลยทีเดียวมี Color Gamut นะครับระดับ ดี ซี ไอ พี สาม นะครับแล้วก็ค่าเพี้ยนสีนะครับ Delta E เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง เท่านั้นเองรองรับ สิบ บิต เอช ดี อาร์ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนะครับ เอส จี เอส Eye Care Display Certification ด้วยซึ่งหน้าจอนี้เนี่ยต้องบอกว่าจากที่คุณเห็นตรงนี้เนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับสมที่จะได้ A บวกจริงๆดูสิสดมากคมมากสวยมากตัว Dot Display นะครับกล้องหน้าก็ไม่ได้บดบังแต่อย่างใดนะครับและอย่างที่ผมบอกไปเลยว่าด้วยการที่เขาวางจอโค้งมาเนี่ยขอบโค้งจริงแต่มันไม่ได้โค้งหนักมากโค้งเยอะมากนะครับตัวนี้เนี่ยโค้งน้อยมากๆเลยดังนั้นใครที่ชอบนะครับผมว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นจอโค้งที่ใช้งานได้จริงฮะท่านผู้ชม ซึ่งจะขอเทียบความละเมียดละไมนะครับกับ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าจี นิดนึงนะครับ เนี่ยคุณดูสิ ผมว่าขอบโค้งเขาเห็นปะมันใช้งานได้จริงกว่านะครับ มันจะไม่ได้ลงแบบหักลงไปเลยเฉยๆเงี้ย หรือว่าแบบดูแล้วแบบไม่ค่อย smooth กับขอบอะไรแบบนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ย smooth มากๆนะครับ ออกแบบหน้าจอมาได้ work มาก แต่สิ่งแรกที่เราอยากบอกทุกคนคือความรู้สึกผมเนี่ย ผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันจะมีความยุบยวบเหมือนกัน นิดหนึ่งครับ นิดเดียวจริงๆ อันนี้เนี่ยไม่รู้เครื่องขายจริงเป็นไหมนะครับ แต่ว่าการใช้งานปกติพื้นฐานก็ไม่รู้สึกแล้วว่ามันมีปัญหาแต่อย่างไรนะครับ กดแล้วก็ไม่ได้เป็นเหมือนหน้าจอแบบ แอล ซี ดี ที่กดแล้วบุ๋มนะครับ น้ำวิ่งอะไรแบบนั้นไม่มีนะ ใช้งานได้ปกติเลย อัตรา refresh rate นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ตัวของ ratio นะครับอยู่ที่ ยี่สิบต่อเก้า นั่นเองฮะ หน้าจอนี้นะฮะยังได้เกรด A บวกนะครับจาก Displaymate ด้วยของจริงในหน้าจอตรงนี้ก็ถือว่าสวยงามมากแล้วนะฮะ ต่อไปนะครับก็คือการรองรับสัญญาณครับ เขารองรับสัญญาณ ห้าจี นะครับทั้ง เอส เอ และ Non เอส เอ เลย จะเห็นว่าตรงนี้ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่องใส่ซิมการ์ดเป็นแบบ สอง ซิมนะครับ แต่ไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้ พอร์ตเชื่อมต่อเป็น Type C อย่างเดียวฮะ ไม่มีพอร์ตใดๆเพิ่มเติมมานะครับ ตรงบนนี้จะมีตัว ไอ อาร์ มาให้ด้วยนั่นเองครับ ขอบฝาหลังมานะครับ ต้องบอกว่าฝาหลังเนี่ยก็เป็นสไตล์ที่เราคุ้นเคยกันในสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นั่นแหละ จะเป็นฝาหลังนะครับที่ค่อนข้างที่จะมีความกึ่งกึ่งด้านนิดนึงนะ ตามสมัยนิยมเลย ดังนั้นถามว่าเป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายไหม ก็ถือว่าเป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายอยู่เหมือนกันนะครับ แต่มันจะต้องดูในมุมองศานะครับที่สะท้อนเห็นรอยนิ้วมือจริงๆนะครับ ในบางองศาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูเรียบเนียนไปกับตัวเครื่อง มีโลโก้ Xiaomi ห้าจี มาให้ตรงนี้ครับ ส่วนกล้องหลังครั้งนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะฮะ เพราะเข้ามาพร้อมกับกล้องหลักสูงสุดนะครับถึง หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซล f ที่ หนึ่งจุดแปดห้า เลย เป็น เจ็ด ชิ้นเลนส์ โอ ไอ เอส นะครับ แล้วก็จะเป็นกล้องตัวที่สองนะครับที่เป็น Ultra Wide Angle สิบสาม ล้านพิกเซล ส่วนตัวที่สามนะครับจะเป็น ห้า ล้านพิกเซล Telephoto ครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะมี auto focus นะครับได้ด้วยนะครับ โดยการถ่าย macro ได้ที่ระยะ สามถึงสิบ เซนติเมตรนั่นเอง ก็ถือว่าวางกล้องมาในสไตล์ที่แปลกๆ ไม่ค่อยคุ้นตากันนะฮะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยต้องบอกว่าเขาให้มาแค่ สาม ตัวนะครับ ในระยะที่ครอบคลุมการใช้งานและสามารถถ่าย macro ได้ด้วย เออ เมื่อเราพลิกดูนะครับที่ด้านข้างตัวเครื่องนะครับ เราจะเห็นว่าโมดูลกล้องและกล้องเนี่ยก็นูนออกมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อยู่ในระดับหนึ่งนะ ค่อนไปทางบาร์นะครับ โดยที่ความหนาของตัวเครื่องนะครับเขาบอกว่าอยู่เพียงแค่ แปดจุดศูนย์หก มิลลิเมตรเท่านั้น ปุ่ม power และปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับอยู่ฝั่งเดียวกัน นอกจากนี้นะฮะในกล่องก็จะมีเคสแถมมาให้ด้วยนะฮะ นี่ครับ ใครกลัวเป็นรอยนิ้วมือนะฮะ สามารถใส่ไปได้เลย ใส่ง่ายนะครับ ใส่พอดีนะครับ อืม แบบนี้ แล้วก็ตัวขอบ curve ด้านข้างขอบโค้งเนี่ย คุณก็ยังสามารถปัดใช้งานแบบนี้ได้อยู่พอประมาณนะครับ อุปกรณ์ในกล่องครับ ให้มาแค่นี้เลย ที่ให้มาครั้งนี้เนี่ย เขาให้มาเป็นระดับ ห้าสิบห้า วัตต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือสามารถชาร์จไวได้เลยนะครับ เต็ม speed แบบมีสายไม่ต้องซื้อเพิ่มนะฮะ ไปแกะดูตัวเครื่องกันเลยครับ ตัวเครื่องจริงนะครับ ต้องบอกว่า ว้าว ก็ครั้งนี้เนี่ยให้ feeling ที่แปลกแตกต่างจากเรือธงในครั้งก่อนๆของ Xiaomi ในความรู้สึกผมนะครับ ไปดูความแรงด้านฮาร์ดแวร์นะครับที่โชว์บน ไอ ดี เอ หกสิบสี่ โหลดมาล่าสุดนะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นที่ ซี พี ยู เลยฮะ เป็น Snapdragon แปดแปด จาก Qualcomm นะครับ ตัวนี้รองรับ ห้าจี ซึ่งจะแบ่งแกนนะครับเป็น สาม รูปแบบนะครับ แปด แกน สี่ แกนเป็น เอ ห้าสิบห้า หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ นะครับ สาม แกน เอ เจ็ดสิบแปด นะครับ สองจุดสี่หนึ่งเก้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ หรือว่า สองพันสี่ร้อยสิบเก้า เมกะเฮิรตซ์ นั่นแหละ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ยังไม่โชว์ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น สองจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ นั่นเอง ตัวนี้เป็น core แรงนะฮะ ส่วน system ที่โชว์มานะครับ แรมเป็น แปด กิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ รุ่นใหม่เลยนะฮะ สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ ด้วยนะครับ ความเร็วเนี่ยเร็วกว่าเดิม แล้วก็หน่วยเก็บความจำนะครับ จะมีให้เลือกระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นั่นเองครับ จี พี ยู เป็น Adreno หกหกศูนย์ นั่นเองครับ แบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ยระดับ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ หน้าจอ หกจุดแปดหนึ่ง นิ้วนี้นะฮะ ยังเป็นกระจกหน้าจอแบบ Gorilla Glass Victus ด้วยนะครับ แข็งแรงคงทนหายห่วงครับ อีกเรื่องสำคัญหนึ่งนะฮะ ก็คือเรื่องกล้องฮะท่านผู้ชมครับ ต้องบอกว่าผมลองแล้วนะ ใช้ได้ว่ะ สุดยอดจริงนะครับ กล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ ผมลองเอาสายต่อมานะครับ ที่เป็นแบบ เอช เอ็ม แอล นะครับ ต่อออกจอ display เสียบแล้ว ณ ตอนนี้นะครับ ภาพยังไม่ขึ้นนะฮะ อนาคตไม่รู้จะอัปเดตได้หรือเปล่านะครับ ไม่มีข้อมูลส่วนนี้มา แล้วก็ภาพนี้เนี่ยผมถ่ายมานะครับ ผมว่านะ เฮ้ย ครั้งนี้เนี่ย work นะ คือถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยที่เป็นตัวของ Night Mode นะครับ คุณสามารถถ่ายได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ultra Wide Angle Wide ปกติ หรือว่าระยะ Telephoto Zoom นะครับ ใช้งานได้นะครับ แล้วก็การใช้งานต่างๆนะครับ อ่า หลอดไม่หายนะจ๊ะแบบนี้ นี่ ลองถ่ายมาหลายภาพนะครับ Ultra Macro ครับ หรือว่า Macro ระยะใกล้สุด สาม เซนติเมตรนะครับ ดีมาก ชัดมากนะครับ ใช้กล้อง telephoto ในการถ่ายนะครับ เป็นการถ่ายแบบ auto focus นั่นเองครับ สามถึงสิบ เซนเนี่ยได้หมดเลยนะครับ นี่ดอกมงดอกไม้ก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งเขาจะมีโหมดพิเศษนะครับที่สามารถถ่ายวิดีโอได้นะครับ เป็น Magic Video ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ คลิปพรีวิวเบื้องต้นแกะกล่องประมาณนี้ก่อนครับ กับ Xiaomi Mi สิบเอ็ด ห้าจี ครับ มาพร้อมกับ Sound by Harman Kardon และกล้องหลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซล ราคาพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะมีอัปเดตที่ใต้คลิปนี้นะฮะ พร้อมกับรีวิวเต็มๆ เจอกันเร็วๆนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดี